ประเทศไทยเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ด้วยพืชผลทางการเกษตร
ระยะนี้นะคะทั่วทุกภาคของประเทศค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายและมีฝนตกหนักในบางแห่งนะคะ
<laughs> แต่บางครั้ง ธรรมชาติก็เล่นตลกกับเรา
ส่วนทางด้านตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองกระจาย และจะมีปริมาณฝนเพิ่มมากขึ้นในระยะต่อไปค่ะ ดังนั้นเกษตรกรนะคะควรที่จะเตรียมระบบระบายน้ำในพื้นที่เพาะปลูกให้มีประสิทธิภาพค่ะ
การแจ้งเตือนภัยล่วงหน้า การให้ความช่วยเหลือเกษตรกร
และควรจะดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงนะคะเพื่อป้องกันการเจ็บป่วยต่อไปค่ะ
เหล่านี้คือภารกิจของเรา กระทรวงเกษตรและสหกรณ์สายด่วนโทร 1170 นี่คือพี่น้องเกษตรกรของเรา เมื่อท่านทุกข์เราจะนิ่งเฉยอยู่ได้อย่างไร
การให้ความช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน การบริการพี่น้องเกษตรกรไทย ด้วยความรวดเร็ว โปร่งใสและเป็นธรรม เหล่านี้คือภารกิจของเรา
โครงการแจ้งเตือนภัยด้านการเกษตรและการให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบสายด่วนโทร 1170